ประวัตินางสุมนาพงเทียน นางสุมนาพงเทียน เกิดเมื่อวันพุธที่ หก เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หกสิบทับยี่สิบห้า หมู่ ห้า ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนเทศบาล สอง วัดปราสาททอง จังหวัดสุพรรณบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบการศึกษามัธยมต้น โรงเรียนสงวนหญิง จังหวัดสุพรรณบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบการศึกษามัธยมปลาย โรงเรียนสตรีมหาพฤฒาราม บางรัก กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกแนะแนว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จบการศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติครอบครัว สมรสกับนายสมหวัง พงเทียน อาชีพทำไร่ มีบุตรด้วยกันสองคน ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านพระที่นั่ง สังกัดสำนักงานการประถมศึกษา อำเภอวิเชียรบุรี สำนักงานการประถมศึกษา จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช และเหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ รางวัลเกียรติยศ หนึ่ง ครูดีศรีเทพ วิเชียรบุรี สอง ครูดีศรีสหกรณ์ สาม ครูดีศรีเทพ คติในการทำงาน ทำหน้าที่ให้ดีทุกวัน รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สิบแปด วัน สามสิบแปด กาลเวลาพ้นผ่านผ่าน คงถึงวันพักผ่อนตอนเกษียณ ท่านรองต่อนางสุมนาพงเทียน ครูภาคเพียรเขียนอ่านงานราชการ เตรียมการสอนก่อนเข้า พบลูกศิษย์ สอนให้คิดวิเคราะห์สอบประสาน งานยิ่งใหญ่สอนศิษย์คิดพิจารณ์ จนศิษย์นั้นทำงานไปได้ดี ขอเคารพวันทาพร้อมกราบก้ม มือประนมนบไหว้ขอคุณพระสิงห์ ต่อจากนี้ขอท่านรองพบสิ่งดี สุขเกษมเปรมปรีตลอดกาล
สุมนาพงเทียน วันเวลาเกษียณถึงแล้ว สามสิบกันยาให้ผิวลุกชิด เวลามันผ่านพ้นไปเร็ว งานที่ทำมาเนิ่นนาน ความทรงจำยังติดใจ สุขล้นอยู่ในหัวใจ ขอให้เธอสุขสบายเธอคือแสงสว่างคนเก่ง ทุกวันที่ทุ่มเท ไป ขอให้มีความสุขตลอดไป เสียงด้วยใจเบิกบาน
นางกาญจนา จิตบุญเรืองโรจน์ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์โดยกำเนิด บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สิบสาม ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สิบสาม ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสิริวัฒน์วิทยา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนชัยบาดาลวิทยา และคณะครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ประวัติครอบครัว สมรสกับนายสมเกียรติ จิตบุญเรืองโรจน์ มีบุตรร่วมกันสองคน ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านแควป่าสัก ปัจจุบันตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ รางวัลเกียรติยศต่างๆ รางวัลครูดีศรีเทพ เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา คติในการทำงาน คิดดี ทำดี รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี ครบวาระ กะเกณฑ์ เบนเข็มทิศ ทางชีวิต ราชการ งานสุขสม เอ่ยอำลา ประชา ว่าอบรม กล่าวกราบก้ม ประนมกร อ่อนชุลี งานของรัฐ วัฒนา ฝ่าพวงหนาม พยายามแก้ปัญหา พาสุขศรี บางครั้งท้อรอเกษียณ เวียนวันปี ช่วงชีวีในบั้นปลาย คลายกังวล ว้าวานวันผันผ่าน การมาถึง คิดคำหนึ่งห่วงใยใจสับสน งานประจำเคยทำประจำตน สำฤทธิ์ผลได้ชื่นชมสมฤทัย จิตปั่นป่วนรวนเรเหหนหัน ค่ำคืนวันผ่านผันใจหวั่นไหว บางคนชื่นรื่นเริงบันเทิงใจ ฉันจักได้พักผ่อนนอนสุขกัน ลางคนคิดติดเสียดายไม่หน่ายหนี ต่ออีกปีได้ไหมใจสุขสันต์ กำลังสร้างวางโครงการงานแบ่งปัน หลงลืมวันสุขกับงานการเรื่อยมา หกสิบปีที่ผ่านผันอันพวงน้ำ พยายามภาคเพียรเรียนรู้สู้ปัญหา สร้างความดีมีคุณธรรมงามวาจา กล่าวอำลากัญญามาศราชรางาน
นางกาญจนาเจ้าดีใจ เสียแล้วข้ามเส้นชัย
นายพงศักดิ์มาเสนาะ เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนา บ้านโคกสะอาด ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองสองสอง หมู่ ห้า ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา ป เจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า โรงเรียนวินิตศึกษาจังหวัดลพบุรี ระดับปกศสูง เอกพลศึกษา วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาตรี เอกพลศึกษา สถาบันราชภัฏพระนคร กรุงเทพมหานคร ประวัติด้านครอบครัว สมรสกับนางนฤพรมาเสนาะ มีบุตรร่วมกันสองคน ประวัติด้านการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสามสิบเอ็ด ณ โรงเรียนวัดบางสะแกใน แขวงตลาดพลู เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ คติในการทำงาน ทำหน้าที่โดยยึดหลักคุณธรรม รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แม้งานหนักเหน็ดเหนื่อยไม่เคยบ่น สู้อดทนส่งเสริมศิษย์พิชิตฝัน สู้อุตส่าห์สั่งสอนศิษย์ทุกวี่วัน จิตมุ่งมั่นอบรมจริยา หวังเห็นศิษย์ก้าวหน้าในชีวิต โดยอุทิศแรงกายให้สมค่า คำว่าครูผู้ใช้ซึ่งปัญญา เฝ้าแก้ไขปัญหาณประการ เมตตาปราณีเป็นที่ตั้ง คอยเหนี่ยวรั้งศิษย์รักทุกสถาน คอยชี้แนะช่วยเหลือและเจือจาน ศิษย์จึงผ่านอุปสรรคทุกสิ่งไป แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่ มีวิชาความรู้ตลอดไป เพื่อใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน มาวันนี้หกสิบปีที่ครูสร้าง การเดินทางถึงจุดหมายประสบผล ถึงกำหนดครบเกษียณชื่นกมล ขอฝากชนเดินตามอย่างแนวทางครู
นายพงศักดิ์ยิ้มได้ เมื่อใกล้ถึงวันที่รอ เกษียณแล้วใจสบาย